สำนักข่าวของตุรกีรายงานผลการเลือกตั้งเบื้องต้นในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า ตุรกีมีแนวโน้มจะจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบ สอง เนื่องจากผลคะแนนในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ่งชี้ว่ายังไม่มีผู้สมัครคนใดที่มีคะแนนเสียงเกินเกณฑ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลการเลือกตั้งเบื้องต้นระบุว่า ประธานาธิบดีเรเซป ตอยิป เออร์โดกัน ผู้นำตุรกีคนปัจจุบัน มีคะแนนแซงหน้านายเคมัน คิลิกดาโรกู ผู้ท้าชิง แต่เมื่อมีการนับคะแนนเพิ่มเติมพบว่านายเออร์โดกันยังไม่ชนะแบบขาดลอย โดยนายเออร์โดกันได้รับคะแนนเสียง สี่สิบเก้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการนับบัตรเลือกตั้งไปแล้ว เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับคะแนนเสียงของนายเคมัน คีลิกดาโรกู ผู้นำฝ่ายค้าน สี่สิบสี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนนายซินานโออัน ผู้ท้าชิงรายที่ สาม ได้รับคะแนน ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ หากไม่มีผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีคนใดที่ได้รับเสียงข้างมากหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบแรก จะมีการกำหนดการลงคะแนนเสียงรอบที่ สอง ระหว่างผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อสูงสุด สอง คนในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้